พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุมทุกคนเด้อมื้อนี้มาปูกะโลนีโนเรตขวดซอยไอซุกเนาะพี่น้องนะคะ
แล้วก็ใส่รถตีจะเป็นหยัง
ซุปตาเหล่วะ
บัดนี้เวลาเฮาปูกะโลไปแล้วเฮาก็สิพากันยา
ซุปของเจ้า
อีหยัง
แนวนะพี่น้อง
ท้องตาเหล่ว่าหมองนี้นวดถึงเนาะ
แต่ว่าเฮาบ่ฮู้หรอกเนาะว่าทางไทยเขาเอิ้นอิหยังเนาะ
มันนั่นยามัน
เขา
ยาสมันก็เอา
เอิ้นยาแนวเนาะไอซุกเนาะ
เออยาเนี่ย
ยาเนี่ยยาเนี่ย
ยาแนวพี่น้องในยาแนวซอยไอซุกคือว่าแต่ละเทื่อเฮาก็มาเฮ็ดกินเฮ็ดยางอยู่นี่หั้นนะ มีสติเพิ่นกำลังยาเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พื้นที่ทำครัวใหม่ของทีมงานอินดี้ จะสะอาดแล้วนะทุกคน
โยกเลิกเนาะเอามีปูนพ่อแปดโอ้ยมันเป็นสร้างสร้าง
โอ้ยมึงก็เอายาเนี้ยอ่อนไส้เขาจะพยานบ่อีแตก
ยาแนวนี่แหละมันอย่าเลิกมันเห็ดบ่เป็นมันเห็ดบ่เป็นชูยอมรับ
ให้ ยามัน หามันตีมึงจะเอาทำใดกูบ่เป็นสร้าง
ยอมรับแน่ยอมรับความจริง
วะ กูบ่ได้เป็นสร้างเด้อ
จะมันด่ากันม่วนเนาะ
เอาแนวอื่นบ่ได้ว่าอันนี้มันบ่โอเคแก๊ส
เออมึงก็หาแนวมาใส่ที่เขาเฮ็ดแนวอะไรกู
จักแล้ว
มันเป็นอะไรมันถูกเป็นพลอยเป็นแปลนเขาเห็ด
ลองถามเขาติ ไปหามาติเหรอ
อันไหน
ก่อนข่าวซีดีแรกดูพี่น้อง
ใช้มันเหมือนสีขาวบ่สู
เอาซี่ยังสิ
โอ้ยเชียกับซีแหลนใส่เดี๋ยวนี้ซูที่เรื่องมา
เฮ็ดให้ได้เนาะ
ใส่เขียวก่อนเขาหน้าเขา นี่อ่ะ
ใครเป็นแฟนเธอ ถ้าวิ่งบ่มีใครหาบ่เจอ
พี่เตี๋ยมันกูหอมก็ได้บ่หอม
ฉันเป็นแฟนเธอแล้ว เธอเป็นแฟนใคร ถามสักคำได้ไหม
เห็นไหมพี่น้อง ถ้าเขายาแล้วมันจะเป็นแนวนี้
เป็นชู
เอาเอียงมา ใส่
ซื้อว่าไม่ซุกนี่ยังว่าไม่ซุก นี่แบบเป็นท้องยาแล้วก็อะไร
ทำอะไรเนี่ย อิหยัง
เอาว่าโทรศัพท์เลยมาเลยลงคลิป มาพี่น้องสมบูรณ์ดอกที่ สาม
ที่สาม รูปแบบอันนี้เอา
ช่วงนี้ ยาเนี่ยมันเป็น
เออกระเบื้องตัวนี้ เอามาใส่หน่อย โอ้กระเบื้องแตกตัวตัดเหรอ
เออ ตัวตัดออกจากห้องเอาแล้ว พอดีปูใช่ตัวนั้น มันเป็นตัดเลย นี่เด้นี่ก็คือของขวัญวันเกิดเด้อ
ขอบใจ ของขวัญวันเกิด
กินยังมาแดงเขาหน่อยๆ
จัก จักอยากหยังเลย
โอเค
อยากหัวปีน
พอเลย
โอ๊ย
กินปลาได้ในน้อง
โอ้ย โอ้ย
เออก็สิไปยังเลย ก็บ่ได้ว่ายัง
มา งานสุดท้ายวันนี้ เดี๋ยวเลยพี่น้อง กะเบื่อมากแบบพอดีเลย พอดีเป๊ะ
สร้างแล้วสติเพิ่นก็ยาแนวเนาะพี่น้อง
เอออย่าแล้วอย่าแล้วแนวยา เขาเอิ้นแนวยาเขาเอิ้นซักยานี่
โอ้
หนัก หนักสบายเอานี่รู้
อืม
มันต่ำกว่าพ่อกันอยู่แล้วเนี่ยมันเตียงมันจะเตียงแล้วเนี่ย ขาดเดินกันแน่เนี่ยวันนี้
เฮ็ดเป็นเนาะ
โอ้ยเมื่อยาเนี่ยอันนี้เด้อ
อย่ามัน
เห็ดเป็นแหน่น้อยๆไผเห็ดบ่เป็นปอกกล้วยง่ายกู
อย่ามันบ่ตรงกับยามัน อืม สี่ เสื้อฟ้า ใช้ทำไมไหมจีบจับใหม่ไหมมัน Thank you. โอ้ย
ถ่ายปีดูหน่อยหน่อยหนึ่ง
ดูเนาะ ยอดเยี่ยม
ไอ้แสงเราสิมาซื้อหยังมากินแหน่วะ
หมดแล้ว
สื่อเสียสวนดิ
เสฉวนบ่ กินเสฉวนเอาบ่
เอาก็แล้วแต่เนาะ
เบื่อนะ
จะอยากยังจ้ะ เสือ
เอาน้อย
เราออกมาอะไรบ่ได้
ตัดตอนนี้เด้อ
พอแล้วน้อยๆไปตัดอันนั้นไป
มาซอยมื้อนี้
บอเบาไม่ฮะก็เปิดเอา
ขอบใจน้องทีมน้องอาเด้อมาซอยมื้อนี้
หนึ่ง
มาสมปูนซอยยาแนวซอยเนาะ
ชิลงแหละมานั่งเบิ่งมาให้กำลังใจ
เอากันยังไข่กว่านั่งอยู่คนเดียวแล้วมื้อไหน
ว้ายขดส้มปูนเห็นซ้ำๆเลยเด้อ
เออดีดีดี
โอเคโอเคนะ
เยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก thank you หลายๆมื้อแรงเสียกินเป๊ปซี่น้ำเรา
โอเคเดี๋ยว น้อยๆตัดอันนี้นะ เออเห็ดเป็นเด้อ <laughs> ขาตา
มาไปตัด
ป้าหัวไอ้ซุกสมเราเป็นคนดูผู้หนึ่งอีดิ
เดี๋ยวก็ใส่มึงตัดอีกอันหนึ่ง
เมื่อก็ได้ไอ้ซุกมาได้สมาเด่นน้ำใหม่
เออ
เมื่อเห็ดกินเห็ดยาก่อน
แล้วตัวนี้เห็นไหม
ชี้ห้องไม่ไหวนะ
ค่อยๆอันนี้ที่มันเป็นยังไง
เอออย่าเฮ็ดได้ดุ
ใส่กูบริสั่นได้น้อยใส่ นี่
มันไปเบิ่งคลิปคุณเด้อยาถ่ายคลิป ถามมันที่ฉันแหละ
ใส่หน่อย
เวลา เวลาปีนกล่องอ่ะวึบ
นี่
เอฟซีว่าซ่าเขาบินหวนจัง
ฮะ ฮะ
กูเห็ดเอา
แบบนั้นแหละ
เฮ็ดเอาอ่ะ
เออ
เอา
ว่า
ตัดขึ้นมาสูงๆอีกก็ได้เส้นที่สองไงเด้อ
ว่านั้น คลิปพี่อาร์ก็เป็นแนวนี้มัน
ฮะ
มันบ่พอ
ก็สั้น
ฮะอ่า
กูเห็ดเอา
เดี๋ยวใส่ท่อนี่
มึงเลยเฮ็ดเอาเอามึงอยู่ดีๆเอามึงอยู่ดีๆเอา
เอาเลย
อันนี้เห็นไหม
ป้าที่ใดยี่สิบนี่ที่ไหน
เอา
มันสั่นเองมันงานเจ็บเป็นแบบสั่น
ฮะ อ่าน
นี่มึงสังเกตเอา
สั้นผ่านไปลงผ่านวิดีโอกับสั้นดี
บริษันสู้บอกไปเด้อ
เป็นน้ำมือยาวสั่น
ไม่มันก็อยู่เสียง
มันอาถ่ายคลิปที่เราก็คิดอ้าวคือสั่นแท้วะ
ใส่
ที่จับกล่องหันจะ
กินเขาเจ้าเฮ้ย
เจ้าอยู่ใส่ เจ้าก็บ่มี
ไปเมื่อไปเดี๋ยวพี่น้อง มือนี้เป็นมือวันเกิดบ่าวหน๋วยเฮาสิไปซื้อเค้กฮะ ไปมีเวียกน้อยหนึ่ง มื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดบ่าวหน๋วยพี่น้องเฮาสิไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์เพิ่นเพิ่นบ่ฮู้เนาะว่าเฮาสิซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะ เฮาสิไปกับสาวตีพี่น้อง
แล้วตอนที่ใส่แล้ว
ไปพี่น้องซ้ำสิสิ่งเนาะสิ่งไหนจะฮอดนี่ทางคนกีบ มากับทางอันนี้คือเก่า
คลิปจะเวทบอก
อันน่ะ บอกถ่ายใหม่ เปิดใหม่เปิดบางอย่าง
คลิปตัวไหนเนี่ยสะ
ใช้ตัดใส่กันหมดซุ้มเลย
ใช่ก็ตัวนี้บอก
บอคลิปนี้คลิปตัวใหม่คลิปตัวไหนก็สิตัดแบบ เอาตัวอื่นใส่แล้วก็จะเอาลงสองใหม่
ตัวนี้เขาเอาจับผู้ชายก็ได้ เขาเอาซุ่มผมมาขีบ
ขามครัวดึกๆเที่ยงคืน คนกันเองจ้ะคนกันเองมาจะเอาแล้วจ้ะ
จ้า
<laughs> หอดเลยพี่น้อง
มัน ล่มมาดีมานี่
หอดห่านเค้กแล้วเนาะ
เย็นเย็นทั้งโลกนึง
เขาจะพากันมาซื้อเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดนะบ่าวหน๋วย
รถไฟอารถท่านนี่เขาจะผ่านใจ เขา
จาก
จอดบ่ ถือเค้กมือนั้นถือมาก็กูบริ มาได้หน่อยยังพอกันกิน
นะพี่น้องเขาจะพากันมาซื้อเค้ก อ่ะซื้อให้นะ
ลมมาดีพี่น้องเอ้ย
อื้อหนาว
เห็นคือหนาว เห็นมึงหนาวจักเถื่อ
มาเบิ่ง
ขายฉีนหมูเนาะ
เค้กก่อนเท่าไหร่นี่
โอ้ย รูปงามเว้ย แต่มันเป็นเค้กแบบผู้หญิง เออ ตัวเทิงๆ กานะฮะ
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
125,000
เออ เอาตัวนี้ กา
เขียนชื่อนำบ่
โดย บ่ ตัวนี้
โอเค โอเค ครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาตามกัน
ตัวรูปงาม แต่ว่ามันเป็นเค้กผู้ชาย ก็เลยเอาตัวนั้น
บ่อยากให้น้อยๆ บ้านเดียว เออ นี่แหละงามเนาะ
แม่น
บ่าวน้อยบ่าวลาว
งามเนาะเค้ก
เขียนชื่อ
120,000 โอ้ ตลาดสัตว์งาม
เนาะ ซื้อให้ข้อยแหน่ติ วันเกิด
วันฮอด
มาพี่น้อง มาจ่ายเงิน ว่าเรามีหมูสไลด์ หมูสไลด์
มีครบเนาะอยู่นี่
น้อยซื่อๆ ก็ได้
ข้าวปุ้นมีบ่เอื้อย
Happy birthday หน่อย จะมีข้าวปุ้นอยู่บ่
ข้าวปุ้นเลยเบิดเลยนะ
ไปแวะซื้ออยู่หั่น สปีสิบ่ปิดบ่
ร้านคนขาย
เรื่องน้ำเบิ่งปกติก็มีคือกัน ใส่วันที่ยังเนาะ จังซี่เนาะ
น้อยซื้อพอ
ฮะ
โดยจังซี่ก็ได้ซะ อย่าเปื้อน
เดี๋ยวเรามี QR อยู่เนาะ
โอ้ย นี่เด้ เขามีเงินสดมา วันนั้นจัง
แล้วใส่จะได้น้อยที่สุด
แม่น สติกับสาวอาออกเงินกันเซอร์ไพรส์บ่าวน้อยเนี่ย
เซอร์ไพรส์บ่าวน้อย หมูสลอกสไลด์ เครื่องเฮ็ดอะไรกินอยู่ในนี้เบิดนะพี่น้อง ต้องขายซี้นหมูนำนะคะ เค้กเจ้าได้นี่
ปนัดดา
โอ้ เค้กปนัดดา
กินน้ำมันนี่ก็ได้แซ่บ
โอ้โห สาขาปนัดดา โอ้ มีอันนั้นเซย มีน้ำอันนี้เซย
น้ำอิหยังนี่เจ๊
มันคิด
โอ้ น้ำมันหมู
คิดว่ามันยังแนทอันนั้น
มันยังแนท
มันยังแนทยำสลัด
เออ
เย็นเด้ เด้อะ ของใส่นี่ มีเบิด ถอกเทียน เครื่องใส่อันนั้น
เออ ของใส่ Happy Birthday
เออ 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 มาพุงปลา โอ้ ของอันนั้น นี่ มันสาวเท่าไหร่ก็อ่ะ เด็ก
อันเท่าไหร่นี่
มันบ่มีครบ
มันบ่ครบจ้ะ
เช่าเท่าไหร่
23
อีกสามหมื่นเบิด
บ่มีเลข 3 แต่เลข 4 ใส่ 24 เลย
ใส่ 24 ปีแล้ว
บ่ 23 ปีเต็ม
โอ้ นี่เด็กเอาบ่ เดี๋ยวรอบหน้าก่อนจึงจะมา
โอเค
วันเกิดค่ะ วันเกิดสติเดือน 4
<laughs>
เวลาเฒ่าเลย เดือน 4 มันก็ 24 ปีเดี๋ยวเดือน 4
สาเฒ่าให้
คือว่า
โตยังเล็กอยู่เลยพี่น้อง
ยังนะ ยังน้องยังอ่อนอยู่นะ 15 อยู่
มันเป็นหนา 30 บ่
125,000 200,000 ทอนเท่าไหร่ 70
อยู่นี่จะขายยานำบ่ บ่อยากได้อันนั้นเนี่ยทาหอนในนะขายบ่มีบ่
มีแต่พวกยา
โอเค
ปะ
ปะ
ได้เลยพี่น้องเค้กน้องบ่าวน้อย ถ้าสิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นนะ
มาพี่น้องเนี่ยราคาสินหมูนะ ถุงเท่าไหร่ดี
อยากได้
ได้อยู่แล้วบ่อื่นมีแนวกินก็โอ้ยยากแหละ เนี่ยก็ไปตลาดไปไหนอีหยัง ถุงเท่าไหร่ถามบ่ฮะ
มันบ่มีซี้นหมูสงสัยอยู่ซี้นหมูจะได้
อืม
50ติ
อืม กระดูกหมูกระดูกมันบ่
เออมันก็มีซี้นติดนะ
โอ้ ปะยากแล้วบ่เอาหรอก ปะเอาบ่
สาวตีเพิ่นมาแวะซื้อข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง หลังจากเขาซื้อเค้กแล้วสาวตีเพิ่นก็เลยมาแวะซื้อข้าวปุ้น ได้ข้าวปุ้นมากินบ่
ไปแวะกินน้ำกัน
บ้านสมนุครัว
ไปหน่อยสิมาซอย
โอ้เมื่อบ้านบ่นึกว่าเมื่อไทย
โอ้ คำแซงเลยนะ
ตั้งโมงตั้งแต่12 โมงจนละหอด 2 โมง
น้ำกันนี่ตี้ทั้งลุ่มมันคือบ่ยานี่ บ่นี่
เอาบ่ได้ถ่ายรูปเอานะ
ยานำ
สูงเห็ดหมุนก่อน
นี่น้อยจนได้ใส่เค้กวันเกิด
โอ้ยเกิดตัดให้เกิดตัดให้
ทั้งเทิงก็รู้นี่รู้เบิดเอานี่
หาเห็ดเสส่วนกิน เออช่วยกันเด้อ
เออน้องปลากับวาซิมาอยู่
เอออันนี้มา
ใช้มีดเดี๋ยวบ้าน
เดี๋ยว
ใช้เบิด
เฮ็ดขั้วให้มันแล้วแล้วก็เมียนขั้วแล้วก็จังเฮ็ดนี่มะ
ซื้อมาเอ็ดเลยมันจังง่าย
เออ
นี่น้อยยาให้มันทั่ว
ยาก่อนเดี๋ยวเมียนขวดจะเอาเขามา
เมียนขั้วจะเอาเขามาจะฝากเอาเขามาเด้อ มันเสร็จจุดนี้มันแหละยังน้อยเดียว
เออมึง
เขียนได้ว่า
นี่แหละพี่น้องขวดตัวคอยอันนั้นมาอันนั้นรีโนเวทใหม่ก็ไอ้ซุปเนาะแต่ว่าบ่ได้แล้วดอกเขามาล้างมือเสือแล้วก็มือ
แกะออกปูไม้เบิดเลยบ่
บ่
บ่นะปูทับเลยดิ
หรือว่าอันนี้ ว่า
ปูติดผามันบ่มีอันกระเบื้องแต่แดกนี่
โอ้
พี่น้องหลังจากเฮาเซอร์ไพรส์บ่าวน้อยเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ช่องเก่าเฮาเด้อพี่น้องอันนี้ช่องใหม่เนาะ
ตาย
อ่า
ตายแล้วนะปีนี้บ่ตายปีนี้
ว่า มันบ่ทันได้ผ่านก็ข่อยสิถ่ายหั่นนะ
บ่รวยปีนี้สิรวยปีใดน้องอาโบ
ช่องเซอร์ไพรส์วันเกิดอยู่ช่องเก่าเด้อพี่น้องนี่ช่องใหม่เนาะเฮาไปซื้อซื่อๆแล้วก็สิให้ไอ้แสงฝากช่องให้เฮาเนาะ
เออ
ฝากช่องไอ้ก็ได้ที่ไอ้กับแสง
พาจะได้พาก็ไปพาอยู่สองคนบุตัว
พาให้เขาที่มาเบิ่งแล้วก็ติดตามหั้นนะ
เอออยากติดตายบ่ติดอยากติดตายเลย
เป็นช่องกูหรอกวะ
ฝากนี่เด้อพี่น้องเด้อกดผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้องอาบอาติบอาโปนำเนาะเป็นกำลังใจให้ช่องใหม่
ให้ผ่านไวๆเนาะ
ผ่านได้ไวเพื่อเป็นรายได้เนาะเสริม
ขอบคุณค่ะ
เออ
พอได้ เก็บเงินไปแต่งครัวบ่
ก็ได้เอ้ผู้บ่าว
บอกหาน้อยๆอยู่ข้างหน้า
ช่วงแรกสิเด็ดแล้วเนาะ
ตัวนี้ก็ปูใหม่
อันดีๆที่ปิดคลิปสองใหม่เด้อคนเบิ่งได้เด้อ
อืม
บอกให้
อะไร
คนเบิ่งทั่วโลกทั่วประเทศเลยเด้อ
คนเบิ่งสามเสียกดแล้วว่าจ้ะ
ก็จ้า
พี่น้องอันนั้นหลังจากที่เฮามาซอยไอ้ซุกรีโนเวทครัวแล้วใหม่แล้วเฮาก็ไปเลยไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องบ่าวน้อยเนาะแล้วเฮาก็ คลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดไปเบิ่งในสองเก่าเด้อพี่น้อง เฮาก็สิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ขอเอาให้มันผ่านไวๆเด้อพี่น้องให้เวลามันผ่านไวๆเด้อขอสิลงคลิปคู่มื้อเนาะ แต่ว่าเฮาถ่ายคลิปคู่มื้ออยู่พี่น้องแต่ว่าลงแต่สองเก่าเนาะเพราะว่าสองเก่ามันได้เงินหั้นนะ
โอ๊ย
สองใหม่ก็อันนั้นมือละคลิป
ไอ้แสงหัวขวัญ
พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจติดตามเลยเด้อขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย
ทะเลทะเล